ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มพนานะครับ ในการ พาเยี่ยมชม พาเยี่ยมชมการปล่อยโดรนเนาะ ปล่อยโดรนก็หว่าน ครับข้าวปลูกครับข้าวปลูกครับในซูมใกล้ๆเนี่ยข้าวปลูกถังข้าวปลูกครับ โดรนรุ่นนี้นะครับ ใช้งานใหญ่ครับงานเกษตรครับ ยังครับยังไม่ขึ้นเลยนะครับรอ รอกันนะครับรอกันนะครับรอกัน เครื่องทำงานรันเครื่องครับรันเครื่อง นั่งดูตรงนี้ดีกว่านะ นั่งดู ครับ นานั่งดูแล้วครับนั่งดูละ อันนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะครับ เครื่องยังไม่รันขึ้นนะครับรอเวลากันนะครับ ตั้งเครื่องไว้นะครับ แผงควบคุมน้องๆอยู่ข้างโน้นครับเจ้าหน้าที่ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับรอนานหน่อยนะครับพอดีเครื่องรีเลย์ช้าครับเห็นหว่านไปแล้ว รอบหนึ่งนะครับ นี่มาหว่านรอบที่สองครับ ไปเที่ยวตรงเปลี่ยนแบตนะครับเปลี่ยนแบตแล้วก็มา รอบที่สองนะครับ ก็เงียบเลย รู้จะได้ เห็นตอนขึ้นหว่านหรือเปล่าครับเนาะ รอหน่อยนะครับรอหน่อยนะครับ เอส ซี พนาชาแนลนะของดีต้องรอครับของดีต้องรอ ใช่ นานขนาดไหน น้องควบคุมทางโน้นนะครับแผงควบคุมของน้องครับ ยังไม่ขึ้นสักทีนะครับ ตั้งค่าไว้นะครับตั้งค่า อันครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับเอาละครับเริ่มแล้วครับ นั่นครับเครื่องบินเล็กครับโอ้ยเล่ ไปเห่าอะไรเนี่ยเอาดูนอน ดูเครื่องบินนะนั่นเขาหว่านข้าวนั่นดูเห่าอะไรเจ้าเสี่ยวตกใจเจ้าเสี่ยวตกใจครับ นั่นดูนั่นเขาหว่านข้าวนั่น นั่นนั่นนะครับ เดินหว่านข้าวนั่นนะครับ นะครับมาแล้วครับ ลงหว่านข้าวครับทางโน้นครับไปทางโน้นทางโน้นนะครับ ทางนี้กี่หว่านแล้วครับเนาะทางสายไฟทางโน้น ไปแล้วครับโอ้แล้วครับโดนนะครับ หว่านข้าวฝั่งโน้นครับไปทางโน้นซะแล้วครับเราอยู่ตรงนี้เขาไปหว่านฝั่งโน้นซะแล้วครับ ทางโน้นนะครับไปทางโน้น ไปหว่านทางโน้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูถ้าขาขากลับมาทางนี้ครับเนาะ มันเป็นยังไงครับไปทางโน้นนะครับเออเวียงเวียงไปหว่านทางโน้นนะครับ นี่โดนหว่านข้าวนะครับการเกษตรไทยสมัยใหม่นะครับเนาะ ไม่ต้องเดินย่ำนะครับเนาะ ทางโน้นครับ เดินหว่านข้าวดิ่งทางโน้นครับมาแล้วครับ หว่านระดับสูงเลยเหรอ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับวืบมาแล้วครับไอ้เดือดลีตกใจ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เดินมาครับเดินมา นะครับลงมาตรงนี้แล้วครับหว่านหรือยังเนี่ย <laughs> โดนครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาดูครับเออลงหว่านแล้ว ลงหว่านยังครับเนี่ยเอาดูนะครับโอ้ครับ ลงจอดแล้วครับลงจอดแล้วครับลองดูก่อน นี่ลงจอดครับลงจอดนิ่มๆครับแอลเล่ดู แอลเล่ดู นั่นเติมข้าวครับเติมข้าวกันครับ เออเราเติมข้าวครับน้องก็เติมข้าวครับ เติมข้าวเปียกใส่ในถังนะครับรอบหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเติมข้าวไปนะครับ เออแป๊บเดียวก็หมดนะครับเนาะรอบหนึ่ง นะครับนี่หนึ่งรอบนะครับโอ้ประหยัดไปเยอะ ครับอ่าขึ้นอ่าไม่ครับแอลลี่ตกใจอีกเดี๋ยว อ่าขึ้นไปอีกรอเติมข้าวไปแล้วครับ เติมข้าวไปแล้วนะครับ